อพยพบทที่13
ข้อไหน
นี่ บทที่13ข้อที่11ครับ
อ่านเลย
เมื่อพระเจ้าทรงนำท่านไปยังแผ่นดินของคนคานาอัน ดังที่พระองค์ได้ทรงปฏิญาณไว้กับท่านและบรรพบุรุษของท่านว่าจะทรงยกแผ่นดินนั้นให้แก่ท่าน ทุก
สงสัยทั้งบทใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นข้อ11อ่านแล้วไม่ต้องแปลใช่ไหม ข้อ11ไม่มีอะไรแปลอันนี้เป็นคำพูดของพระเจ้า พูดกับเขาตอนที่เขานำเขาออกมาจากเป็นทาสจะนำเขาออกจากเป็นทาสอียิปต์ โอเคนะบทที่12เป็นการนำออกมาจากเป็นทาสอียิปต์คือเทศกาลปัสกา นะแล้วตอนนี้พระเจ้าก็สั่งเพิ่มเติมสั่งเรื่องนั้นเรื่องนี้เพิ่มเติมก็มาถึงพูดถึงเรื่องบุตรหัวปี นะในข้อ11ได้บอกว่า เมื่อพระเจ้าทรงนำท่านไปยังแผ่นดินของคนคานาอัน ดังที่พระเยโฮวาห์ปฏิญาณไว้กับท่านและบรรพบุรุษของท่านจะทรงยกแผ่นดินให้แก่ท่านไม่มีอะไรอธิบาย พระเจ้าบอกว่าเมื่อพระเจ้านำคุณไปถึงแผ่นดินนั้นแล้ว
อืม
ข้อ12
ทุกอย่างที่เบิกพันธุ์ครั้งแรกท่านจงแยกถวายพระเจ้าและลูกสัตว์หัวปีผู้เกิดจากสัตว์ใช้งานของท่าน ก็เป็นของพระเจ้า
พระเจ้าบอกว่าพอไปถึงแผ่นดินพระเจ้าแล้วถึงแผ่นดินคานาอันแล้วให้รู้ไว้เลยว่าทุกอย่างที่เกิดผลแรกไม่ว่าสัตว์หรืออะไรทั้งสิ้นให้ถวายพระเจ้าหมด ให้เป็นของพระเจ้า ทำไม ไม่เข้าใจใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมไม่เข้าใจใช่ไหม อันนี้เพื่อเป็นอะไรเพื่อเขาระลึกถึงว่าวันที่เขาออกมาจากอียิปต์นั่นนะไอ้บุตรหัวปีเนี่ยนะ
อืมครับของฟาโรห์อะตายหมด
ตายหมด ตายหมด
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราจึงถวายลูกเนี่ยให้พระเจ้าเพื่อระลึกถึงว่าวันนั้นน่ะที่เรารอดมาเนี่ยนะ เพราะอะไรนะและที่เราไม่ตายเพราะอะไร นะให้ระลึกถึงวันนั้นว่าออกมาวันนั้นน่ะนะเพราะฉะนั้นของชิ้นแรกของเรายกให้พระเจ้าหมด เพราะว่าถ้าพระเจ้าไม่ช่วยเราก็ตาย
อืม
มายุคหลังก็คือ
นะนี่คือให้ระลึกเพื่อเตือนใจเราระลึก
อืม
นะโอเคนะเหมือนกับอะไรเหมือนกับเพลงอะที่พี่บอกอะถ้าเราเข้าใจจริงๆร้องเพลงเนี่ยเพลงทุกอย่างเป็นความหมายก็เพื่อเราระลึก เพื่อเราระลึกถึงว่าเนื้อเพลงนี้มันว่าไงพูดถึงประวัติศาสตร์ยังไงพูดถึงพระเจ้าดีเรายังไงเพื่อเราระลึกนะ
เพลง
ไม่ให้เราลืม นะเขาถึงร้องกันทุกวันไง
เพลงปลุกใจใช่ไหม
แทนที่จะมานั่งท่องเป็นคำเป็นคำเป็นคำร้องเพลงมันสนุกอ่ะใช่ไหม ข้อ12เชิญ
เออทุกอย่างเอ้ยข้อ13จงเอาลูกแกะไถ่ลูกลาหัวปี ถ้าไม่ไถ่จงหักคอมันเสียจงไถ่บุตรชายหัวปีทั้งหลายของมนุษย์ไว้ทั้งหมด
อันนี้เป็นเงาไงเอาลูกแกะไทยลูกชายหัวเอาลูกแกะไทยลูกลา
ลูกลา
พระเยซู
ลูกแกะที่ไทยก็คือลูกแกะที่เทศกาลปัสกาที่กินคืนนั้นนะเอาแกะมาเชือดอ่ะเห็นไหมนะเพราะไอ้แกะตัวนั้นที่มากินแล้วเอาเลือดมาป้ายที่วงกบประตูเนี่ยนะทำให้บ้านนั้นรอดจากการที่ ถูก ทูตพระเจ้านะมาเอาชีวิตเพราะฉะนั้นให้ทำพิธีเนี่ยเพื่อจะระลึกว่าไอ้แกะตัวเนี่ยต้องมาไถ่ลาไถ่ชีวิตพวกเราอะ เห็นไหมไอ้คนถ้าคนไหนไม่ไถ่ก็ฆ่ามันซะ
เยซู
คนไหนไม่ไถ่คนไหนไม่เชื่อฟังเนี่ยก็ฆ่าก็ต้องตาย โอเคไหมนี่มันต้องแปลแล้วนะเข้าใจนะ
เข้าใจ
เห็นไหมถึงบอกเป็นเงาทั้งสิ้น เป็นเงาเพื่อพิธีต่างๆของยิวอ่ะตอนหลังที่มีวิหารพระเจ้าแล้วมีพิธีบูชาแกะบูชารุ่นบูชาเนี่ยล้วนแต่เป็นการระลึกถึงอดีตทั้งนั้นเลย นะเป็นความหมายซ่อนมาทั้งนั้นเลยต่อไปข้อ15ไอ้14
ต่อไปภายหน้าเมื่อบุตรของท่านจะถามว่าทำไมจึงทำอย่างนี้
หยุดเห็นไหมไอ้พิธีกรรมต่างๆในทางศาสนา นะมีเพื่อแบบนี้ มีเพื่อว่าต่อมาเด็กรุ่นหลังถามว่าเอ๊ะทำไมพ่อทำไมเราต้องไปซื้อไก่มาไหว้ศาลเจ้าทำไมแม่ทำไมต้องไปซื้อ ขนมกล้วย มาห่อมาทาสีแดงมาไหว้ตีจูเอี้ยมาไหว้เจ้าที่เพราะอะไรจะได้อธิบายก็ถูกว่าทำแบบนี้เพราะอะไร เหมือนกัน เห็นไหม เพราะฉะนั้นต่อไปวันหน้าอีก100 ปี500 ปี 1000 ปี 10,000 ปีไอเด็กรุ่นหลังเนี่ยมันไม่มีประสบการณ์ว่าพระเจ้านำมันออกมายังไงจะได้อธิบายเขาถูกว่าไอ้แกะตัวเนี้ยมันมาแทนที่พระเจ้าให้เรากินวันนั้น มาแล้วลูกฟาโรห์ตายหมดเลยของอียิปต์ตายหมดเลยแต่พวกเราไม่ตายนี่ไอ้แกะตัวนี้ก็มาไถ่ลา นะวันหน้าลูกหลานก็ถามเจ้าว่าไอ้พิธีนี้คุณทำไปทำไมจะได้อธิบายลูกหลานฟังถูกลูกหลานจะได้เข้าใจโอเคยัง ฟังเข้าใจไหมตรงนี้เอาต่อไป
จงเล่าให้เขาฟังว่าพระเจ้าทรงนำพวกเราออกจากอียิปต์จากแดนทาสด้วยฤทธิ์ของ ฤทธิ์พระหัตถ์ ครั้นพระทัยของฟาโรห์ดื้อไม่ยอมปล่อยให้พวกเราไป พระเจ้าจึงทรงประหารลูกหัวปีทั้งหลายในประเทศอียิปต์ทั้งของมนุษย์และของสัตว์ด้วย เหตุฉะนี้ข้าจึง ถวายบรรดาสัตว์หัวปีตัวผู้แด่พระเจ้าผู้เป็นบุตรชายหัวปีทั้งหลายของข้า ข้า ก็ไถ่ไว้
นี่คือคำตอบ ถ้าวันหน้าลูกหลานถามก็เล่าเขาฟังถึงเหตุการณ์ในอียิปต์อ่ะ โอเคไหมเพราะฉะนั้นไอ้พิธีพวกเนี้ยนะเอาแกะมาไถ่ลาก็คือเราได้รับการไถ่แทนนะโดยที่แกะตัวเป็นแกะตัวนั้นแล้วก็เป็นเงาไปถึงอนาคตข้างหน้าว่าพระเยซูเนี่ยจะมาไถ่ ทั้งหมดนะ โอเคนะนี่ให้เข้าใจเพราะถ้าเราศึกษาดีๆเราจะเข้าใจเลยว่าพิธีกรรมต่างๆเนี่ยเป็นเงาทั้งสิ้น ข้อ16
พิธีนี้จะเป็นดั่งรอยสำคัญที่มือของ
เห็นไหม พิธีนี้จะเป็นดังรอยสำคัญ เป็นรอยสำคัญก็คืออะไรเพื่อเราระลึกถึง การที่มีรอยก็เพื่อเราเห็นและระลึกถึง ถ้าไม่มีรอยสำคัญเราก็ลืม นะเป็นรอยสำคัญก็เพื่อให้เราไม่ลืมคำว่ารอยสำคัญ โอเคนะอ่านต่อ
และดั่งเครื่องหมายระหว่างนัยน์ตาของท่าน เพราะพระเจ้าได้ทรงนำพวกเราออกจากอียิปต์ด้วยฤทธิพระหัตถ์
เห็นไหมสรุปแล้วก็แปลว่าอะไรเพื่อมาลึกถึงพระเจ้าที่มาไถ่เราพ้นออกมาจากการเป็นทาส นะแค่นั้นแหละเพราะฉะนั้นถ้าพระองค์ไม่ไถ่เราเราก็ตายแล้ว เพราะฉะนั้นต่อไปเรามีลูกมีอะไรต้องยกให้เป็นของพระเจ้าหมดเป็นการระลึกถึงว่านี่ ถวายพระเจ้า โอเคไหม
แล้วลูกหัวปีแปลว่า
ลูกหัวปีคือลูกคนแรก ลูกหัวปีคือลูกคนแรก และลูกหัวปีเนี่ยนะของในพระหมายพระคัมภีร์คือพระเยซู พระเยซูเป็นบุตรหัวปีบุตรหัวปีหมายถึงว่าผลแรกหรือคนแรก ที่จะเป็นตัวอย่างของคนอีกรุ่นน้องๆตามมาหรือลูกหลานตามมาหรือบุตรหัวปีคือศิลาก้อนแรก เวลาสร้างบ้านหลังหนึ่งเนี่ยต้องเอาหินก้อนแรกวางศิลาก้อนแรกวางก่อนก้อนอื่นที่จะเรียงต่อไปได้ เพราะฉะนั้นพระเยซูจึงเป็นเหมือนกับศิลาก้อนแรกที่จะสร้างวิหารพระเจ้าวางเสร็จปั๊บเราเป็นก้อนถัดไปที่ต้องเรียนแบบพระองค์เหมือนพระองค์หมดทุกอย่างแล้วเรียงกันขึ้นมานะแล้วจึงก่อกันมาขึ้นมาแต่ละคนแต่ละคนมีแต่ละก้อนก่อกันมาเป็นวิหารพระเจ้านั่นคือเป็นคริสตจักรของพระเจ้า โอเคไหมเข้าใจความหมายนะ เอาล่ะโอเคมีอะไรอีกเชิญ